โอ้น่ากินมาก น้ำซุปเข้มข้นมาก
อร่อย
อร่อยอร่อย
เอาถ้วยเล็กๆขายในโรงเรียน10 บาท แล้วก๋วยเตี๋ยว ถ้วยประมาณเท่านี้20 บาท อันนี้30เป็นเครื่องก๋วยจั๊บเครื่องในแพงหมด
ครับ วันนี้มาเจอ ก๋วยจั๊บเจ๊เก๋เขาเรียกว่าก๋วยจั๊บรถพ่วงสู้ชีวิต
อ่า <laughs> บ้านฉางดังบ้านฉาง
เขาจะขายอยู่ที่บ้านฉางครับตะเวนอยู่โซนนี้
อยู่วัดสมบูรณ์ปากทางวัดสมบูรณ์สำนักสะท้อน
ปากทางวัดสมบูรณ์
นั่นแหละแล้วก็ ไปห้วยไอเนินกระปอกบ้านคุณหน่อย
ครับ ก็คือไปทั่ว
ไปหลายที่ไปทั่วบางทีก็ไปมาชลูด
เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้ถ้าใครอยากตามมาทานเนี่ยให้โทรตามเอาว่าอยู่ตรงไหนเนาะ
ใช่
ดีกว่า
ใช่ดีกว่า
เพราะว่ารถเนี่ยจะวิ่งไปเรื่อยๆ
ใช่วิ่งไปเรื่อยเพราะเราไม่ได้ขายเป็นจุดเป็นที่ไง
ครับ อย่างนี้คือ
ของเราอร่อยมาก
40 บาท
40 บาทจ้ะ หมูตุ๋นไก่กรอบหนำ
ครับ แต่ถ้าใครอยาก
กระเทียมเจียวก็
กินของถูกเนี่ยให้เข้ามาในโรงเรียนบ้านฉาง
ใช่โรงเรียนบ้านฉาง
ก็จะเริ่มต้นที่
20 บาท
20 บาทเท่านั้น
กะถ้วยเล็กๆขายนักเรียน 10 บาท
ถ้าขายในโรงเรียนเนี่ย ครับ โอ้โหดูความข้น
น้ำอร่อยมาก
นี่นะครับสั่งไปแล้วเดี๋ยวต้องลอง
ลองชิม
ว่าจะจริง ดัง
<laughs>
คำพูดหรือเปล่า
อร่อยจริงจ้า
เพราะแต่น้ำนี่เดือดตลอดเดือดพร่าน
เดือดตลอดจ้ะ แก๊สเปลืองมาก เพราะว่าเราจะให้น้ำนิ่งไม่ได้น้ำนิ่งแล้วไม่อร่อย
ครับ
เนี่ย40 บาทพูนถ้วยเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ
นี่คือปริมาณ40 บาทนะครับ
ค่ะ
นี่นะโอ้น่ากินมาก น้ำซุปเข้มข้นมาก
อร่อย
อร่อยอร่อย ผมจะใส่น้ำส้ม นิดนึงผมชอบออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ
ที่ลูกค้ากินไปหลายชามแล้ว
อย่างนี้ชามเท่าไหร่
30 บาทจ้า
อันนี้คือ 30 บาท
ขายผู้ปกครองผู้ปกครองมาแล้ว 30นะคะ30
ครับ
บาทจ้า ขอบคุณค่ะ ช้อนอยู่นี่นะคะ เราของเราจะใส่ไก่กรอบให้มันเข้มข้นอร่อยไม่มีใครทำนะมีเจ้านี้ทำเจ้าเดียวนะ ก๋วยเตี๋ยวเด็กๆก็ถ้วยละ10 บาทแค่นี้
ครับ
เด็กเขากำลังเขาน้อยอ่ะ เขามีตังค์น้อยก๋วยจั๊บจ้า
นี่คือปริมาณ10 บาทนะครับ
ขายทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ขายเด็กนักเรียน
ครับ
เด็กส่วนใหญ่เขาไม่กินเยอะก็วางตรงเนี้ย ปกติจะมีบะหมี่วันนี้ไม่มี
ก็คือ เดี๋ยวเด็กเลิกเรียนเนี่ยเขาก็จะมาเลือกเอาเนาะเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำซุปลงไป
อืม ใช่ โอ้ยเหนื่อย
ก็ตะเวนไปเรื่อยๆเนาะ
ตะเวนไป <laughs> มาอยู่จุดตรงบ้านฉางนี่แหละมาอยู่ตรงโรงเรียนนี่แหละตอนก่อนเลิก โรงเรียนเลิกเด็กก็มากินกันหลายคนหน่อย
ครับ
บางทีผู้ปกครองก็มา ซื้อ มาก็มาเลือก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  เดี๋ยวเราจะขายให้เด็กกินอิ่มเด็กบางคนไม่มีตังค์นะ เราก็ต้องให้เขากินนะว่า ไม่เสียตังค์ก็กินไปลูก เด็กบางคนเขาก็ดี เขามีตังค์เขาก็มาให้เรา
ครับ โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจนะครับก็ฝากกันไว้ใครอยากทานเดี๋ยวแอดแจ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ก๋วยจั๊บเจ๊เก๋ เขาเรียกว่าก๋วยจั๊บสู้ชีวิต เขาจะทำเป็นไก่กรอบใส่มา น้ำซุปเขาบอกเลยเข้มข้น เนี่ยเครื่องใน ไม่มีกลิ่นเลย เครื่องในล้างดีมาก เขาจะขายอยู่ละแวกบ้านฉางนะครับวิ่งรถไปเรื่อย แต่ช่วง เลิกเรียนเนี่ย เขาจะมาที่ โรงเรียนบ้านฉางเพื่อมาขายให้ผู้ปกครองกับนักเรียนเนาะ ไม่ผิดหวังอร่อยครับ